สวัสดียามเย็นๆกันทุกคนนะครับ พบกันวันนี้ อยู่ที่โคกหนองนา เสี่ยเษมรถขุด ขวัญใจโคกหนองนาโมเดลนะครับ วันนี้มาอยู่กับบรรยากาศสดชื่น พาท่านผู้ชมและ เอฟ ซี นะครับ เดินชมรอบสระหน่อยนะครับโอ้พริก ก็เน้นปลูกพืชผักต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เขาเรียกอะไรชมจันทร์นี่นะครับ เป็นยาระบายอย่างดีเลย เป็นเขาเรียกว่าสมุนไพรนะครับ ได้เก็บไปดอกนะครับ ไปผัดนะครับ เป็นยาระบายสุดยอดมาก นี่ครับ แล้วก็พันธุ์อะไรครับ ลองให้ทายนะครับ ต้นเตี้ยกิ่งเพียบเลยนะครับ สามารถที่จะตอนได้ครับ ดกดกติดดินเลย <laughs> ดกมากนะครับ พันธุ์ดำเนินสะดวกหรือเปล่านะครับ ไม่ทราบไว้ตำส่วนพันธุ์นี้นะครับ กินสุกฮอลแลนด์นะครับ รอบๆบริเวณสระนี่นะครับ แล้วก็ปลูกกล้วย แล้วก็ไม้ผลต่างๆนะครับ ส่วนในบ่อของเราก็นะครับ มีผลผลิตเช่นกัน นี่ผลผลิต ผลผลิตอันนี้ในน้ำก็จะปลูกปลานะครับ ปลูกปลาปลูก <laughs> บนบกปลูกพืช ในน้ำปลูกปลาเอาไม่มีที่ว่างเปล่าเลย เต็มไปด้วยพืชผักธัญญาหาร ดูรอบ นี่ด้านขวานะครับ ทางนี้ด้านซ้าย มีแต่ของกินเลยมากมายกะเพราดงเลยนะครับ นี่ดงกะเพราเลย โอ้โห ปลูกต้นสองต้นนะครับขยับขยายเบี้ยมันร่วงมันก็ เกิดเอง โดยธรรมชาติธรรมชาติดูแล <laughs> นี่ก็ ดงกล้วย กำลัง ออกผลผลิต เต็มเลยด้านนี้นะครับ ก็จะเป็น ปอเทือง ปอเทืองนะครับข้อดีของการปลูกนะครับช่วย ดึงแมลงนะครับแมลง ต่างๆให้มาผสมเกสร นะครับ ที่สวนของเรา ที่ได้ทำการปลูกมะพร้าวด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับยังไม่ได้ปลูก ทำการปลูกอะไรเลย เพราะว่า กำลังจะปรับปรุง นะครับปรับปรุงแล้วก็ ตอนนี้ ตอนก่อนนะครับตรงนี้นะครับจะ พื้นที่เราปลูกนะครับจะต่ำ นะครับ ก็ปรับปรุงถมดินขึ้นมาให้ สูงนะครับ บ่อนี้ก็ ยังไม่ได้ลงปลาเลย กำลังปลูกบัวไว้ก่อนนะครับ แล้วก็จะเสริมคันดินฝั่งตรงข้ามฝั่งนู้นที่ต้นมะพร้าวนะครับเรา ให้มันสูงหน่อย นะครับถึงจะทำการปล่อย ปลา ชมบรรยากาศนิดหน่อยนะครับวันนี้ นะครับ สุขใจนะครับ สุขใจที่ได้ ทำโคกหนองนานะครับ มันเป็นความสุขทางใจ ที่เราได้ปลูกได้ ทำนั่นทำโน่นทำนี่นะครับปลูกอย่างเดียว นะครับแล้วก็ ต้นไม้จะ ให้ความร่มเย็นกับ พื้นที่และ ให้อากาศที่ เย็นสบายนะครับ ดูบรรยากาศ นะครับกล้วยกำลังอวบอ้วนเลย รอบ นะครับ ครับกำลัง ตกปลีบ้างกำลัง จะแก่บ้างมีทั้งใหม่และก็ ออกมาเรื่อยๆสลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับก็ ไม่ ได้กินตลอดทั้งปีอะครับไม่หมดอ่ะ อ่ะ บรรยากาศ นะครับ ส่วนบ่อ ตรงนี้ก็ บริเวณรวมๆประมาณหนึ่งไร่นะครับหนึ่งไร่ ทำการปลูกปลาไปประมาณ สองสามหมื่นตัวนะครับ <laughs> อ่า ได้อาหารอะไรให้กินนะครับดู นะครับ ตัดใบตองลงไปเหลือแต่ก้านนี่ กินไม่เหลือเลยนู่นนะครับ กินไม่เหลือให้ง่ายนะครับเพราะว่าเราเน้นเลี้ยงปลากินพืชนะครับดู ครับนี่นี่ เดี๋ยวก็หายหมดนะครับดูดูดูที่ตัดก่อนนะครับ ไม่มีใบเลยเหลือแต่ก้านนะครับ เพราะว่าเขา จะกิน พืชอย่างเช่น ผักบุ้งนะครับตัดให้เป็นกระสอบก็ไม่เหลือนะครับกินดีมากเลย นะครับเป็นปลาที่ให้กินธรรมชาติกึ่ง อาหารสำเร็จรูป แต่ว่านานๆจะให้ ครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ได้ให้ตลอด ที่เราให้อาหารก็เพื่อต้องการ ชมความ สวยงาม นะครับ ชื่นชม นะครับปลาในบ่อนะครับ บางตัวก็ตัวละ เป็นโลแล้ว นะครับเป็นความสุขทางใจที่ เช้ามา ได้เข้าสวนเย็นมาก็ กลางวันก็มานอนอยู่ที่สวนตอนเย็นก็ <laughs> เดินเล่นรอบบริเวณพื้นที่นะครับอือหือ อ่ะเดินไป รอบๆดีกว่า นะครับให้ เอฟ ซี ได้ชม แบบ หลาย มุมหลาย ที่เนาะ หลาย มุมกล้อง อ่าด้านหน้านะครับเมื่อก่อน ป้ายจะอยู่ด้านหน้านะครับตอนนี้ก็ ทำการย้ายมาอยู่ตรงบ่อแล้วนะครับ สระ นะครับมีกล้องวงจรปิด นะครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็น ร่องนะครับเป็นร่อง ด้านนู้นก็จะ มะพร้าว สลับกับกล้วยนะครับแล้วก็อีก ด้านหนึ่งก็จะเป็นไม้ผลนะครับเป็นขนุนเป็นมะม่วงต่างๆนะครับดูละกอตัวนี้สิ โอ้โห ดกมากนะครับตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับดก ตลอดเลย นะครับ อ่านี่ ดอกปอเทืองกำลังออกดอกสวยงามเลย ดูกล้วย ก็ ยังไม่ได้ทำที่พัก อยู่ ที่นี่เลยเดี๋ยวก็ ค่อยปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับค่อยเป็นค่อยไปนะครับไม่ได้ ทำทีเดียวนะครับก็เป็นกะเพราเช่นกัน ครับก็ปลูก เสริมเรื่อยๆนะครับอย่างเช่น ละกอนะครับให้ธรรมชาติเขาดูแลไปเพราะว่า ตอนที่ก่อนจะปลูกผมก็ได้ลง แกลบดำผสมเปลือกเปลือกมันนะครับ ไว้รอบๆขอบบ่อแล้วนะครับก็ ทำให้ กล้วยและก็พืชต่างๆนะครับสวยงามมาก นะ บรรยากาศ บรรยากาศดีมากเลยครับเย็นสบายเลย มุมนี้ทีหนึ่งนะครับ เป็นที่พักผ่อน ใน โอกาสข้างหน้าหรือว่าอนาคตนะครับที่ เราได้มา มาสร้างไว้ นะครับตั้งแต่ เข้า สี่ปีนี้แล้วนะครับ เข้าสี่ปีนะครับ ก็ ถือว่า เป็น ความอุดมสมบูรณ์ยังไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ได้อยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ <laughs> ยังขาดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะปลูก ไม้ป่าเพิ่มนะครับค่อยๆปลูกไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าถ้าปลูกเยอะทีเดียวก็ดูแลไม่ทั่วถึง นะครับเราค่อยปลูกค่อยเป็นค่อยไปทีละสิบยี่สิบต้นประมาณนี้นะครับก็ ถ้ากล้วยนะครับจะปลูกง่าย กล้วยก็ ไม่จำเป็นต้องดูแลอะไรมากมายก็ปลูก ปลูกไว้ ช่วงปีที่แล้วนะครับผมปลูก ช่วงหน้า ฝน นะครับมาขุดขุดขุดปลูกดู นะครับมาปีนี้นะครับก็ สวยงามมากเลย อ่า ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม นะครับก็วันนี้นะครับ อ่า เสร็จจากการขุด บ่อนะครับ แต่ ยัง ไม่ได้ย้ายรถมานะครับ ขุดต่ออีกขุดเพิ่มอีกนะครับ ก็ มาพักก่อนสักสองสามวันนะครับอ่าโอเค ขอบคุณสวัสดีครับ